ค่ะ ปอยประธาน YEC แม่ฮ่องสอนค่ะ จากคำท้าของคุณโป้ง ประธาน YEC สุพรรณนะคะ แล้วก็คุณจอร์จประธาน YEC สงขลา คือถ้าจะให้ไปดื่ม 2 ขวดเนี่ยคงไม่ไหวนะคะ ก็เลยวันนี้แม่ฮ่องสอนเรารักกันสามัคคีกันมาเป็นทีมนะคะ มาทั้งทีมเลย แล้วก็มาถ่ายทำสถานที่สวยมาก เป็นสะพานซูตองเป้นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้นะคะ พวกเรามารับคำท้า
เย้
ทุกคนเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวดูนะคะ เริ่มเลยนะคะ 830 มลนะคะ ปริมาณนี้เลยทุกคนเริ่ม <coughs> ฉันจะรอดไหม นะคะ
ภายใน1 นาทีใช่ไหมครับ
ภายใน1 นาทีค่ะ เริ่มนะคะเริ่ม
อ่ะจัดไป
เอาหนึ่งสองสาม
ค่ะ 1 2 3
หมดแล้วครับ ดื่มนมที่สะพานบุญสุตองเป้นะครับสะพานอธิษฐานครับอยู่บ้านกุกไม้สักครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
ลืมอธิษฐานก่อนดื่มนม
เย้
เย้
ครบถ้วนนะคะ
หมด
หมดแล้ว
หมดนะคะแม่ฮ่องสอนมาเป็นทีมค่ะ
เย้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วค่ะ
ไหนครบยังครบยัง
หมดแล้วค่ะหมดแล้วนะ
หมดแล้วทุกคนเหลืออีกหนึ่งคนเสื้อฟ้าน้องเชี่ยวค่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
น้องเชี่ยว
เชียวสู้สู้
สู้สู้
เชียวสู้สู้
สู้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 
สู้สู้โอเค
หมดแล้วเฮ
ทุกคนนะคะ 830 มลตามกฎเลยนะคะ
้
แล้วก็จากการรับคำท้าในครั้งนี้นะคะ ก็คือแน่นอนเลยเราจะช่วยกันทำบุญบริจาคให้กับโครงการเด็กพิการซ้ำซ้อนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะจำนวนเงิน 3,000 บาท
เอ
แล้วก็พวก๊เราก็ขอท้าต่อนะคะ แน่นอนเลยสิ่งที่เราต้องทำคือท้าต่อคือ1คุณอูดุษฎีประธาน YEC จังหวัดชุมพร และมาเป็นทีมเลยก็ได้เพราะพวกเรามาเป็นทีมนะคะ
เอ
แล้วก็คุณครุฑของสุราษฎร์นะคะ คุณครุฑสุราษฎร์และสุดท้ายก็คืออาจารย์กลอยคนสวย YEC กรุงเทพค่ะ โอเค